ในยุคที่ความสะดวกสบายเป็นหัวใจในการทำธุรกิจ ไม้เด็ดที่ใช้เอาชนะใจผู้บริโภคก็คือการเป็น Super App รวบรวมฟังก์ชันมากมายไว้ที่ศูนย์กลาง ลดขั้นตอนความสะดุดไม่ต้องสลับไปมาระหว่างโปรแกรม Super App หรือ Everyday App หมายถึงแอปพลิเคชันที่ครอบคลุมทุกบริการและรวมทุกอย่างเข้าไว้ด้วยกัน เช่น Search ข้อมูล ส่งข้อความ สั่งอาหาร ส่งของจองที่พัก บริการด้านการเงินครบจบในแอปเดียว ล้อแนวคิด One Stop Service ย่นระยะขั้นตอนการลงทะเบียน กรอกรายละเอียด และทำให้ขีดจำกัดการใช้งานของแพลตฟอร์มถูกขยายออกไปเรื่อยๆ ไม่แปลกถ้าธุรกิจสายการเงินการลงทุนสุขภาพ เกมและความบันเทิง จะขยับตัวแข่งกันอัปเกรดตัวเอง รวมถึงลูกพี่ใหญ่สายไอทีอย่าง Microsoft ที่ประกาศตัวมาลุยพัฒนา Super App สำหรับใช้งานบนสมาร์ทโฟน
ต้นแบบของ Super App คือ WeChat จากจีนนะคุณผู้ชม จุดเริ่มต้นของเขาเป็นแค่แอปพลิเคชันที่แชทส่งข้อความหากันธรรมดาธรรมดานี่แหละค่ะ แต่ว่าไม่ถึง สิบ ปีผ่านไปก็มีการต่อเติมเพิ่มฟีเจอร์ลงไป จนสามารถทำทุกอย่างได้ครบจบภายในแอปเดียว จุดสำคัญที่ทำให้ผู้บริโภคติดงอมแงมก็คือโมเดลนี้เลยค่ะ ที่เรียกว่า Mini Programs ติดตั้งแอปภายในแอปอีกทีหนึ่งแล้วก็มีแอปย่อยภายในให้เลือกมากกว่าล้านล้านแอปนะคะ นี่ก็เลยทำให้ WeChat มีระบบเศรษฐกิจของตัวเองที่แข็งแกร่งมากๆ จน user ไม่ต้องการแอปจากภายนอกอีกแล้วล่ะค่ะ
Super App รุ่นบุกเบิกที่ได้รับความนิยมอย่างท่วมท้นในไทยคือ ไลน์ ความสะดวกสบายเพียงปลายนิ้วสัมผัสเป็นจุดเริ่มต้นทำให้สมรภูมิ Super App สัญชาติไทยร้อนประหลอดแตก เกิดศึกใหญ่ชิงเบอร์หนึ่งโดยบรรดาบริษัทยักษ์ใหญ่โดยเฉพาะแพลตฟอร์ม Food Delivery เมื่อตอนนี้ TikTok ไม่ใช่แอปพลิเคชัน lip sync ที่เต้นสนุกๆเพียงอย่างเดียวอีกต่อไป หากถูกใช้เป็น Search Engine รองรับการค้นหาข้อมูลต่างๆ คล้าย Google ถูกปรับให้เป็นแหล่งช้อปปิ้งคล้ายกับแพลตฟอร์มซื้อขาย และถูกใช้เป็นแหล่งรีวิวสินค้าขยายพื้นที่ทำงานของอินฟลูเอนเซอร์ หากกรุงโรมไม่ได้สร้างเสร็จในวันเดียว Super App จึงไม่ใช่ของหมูหมูที่ใครก็ตามสามารถสร้างได้ นอกจากความซับซ้อนทางเทคนิค ยังต้องรุกตลาดแทนที่ตัวช่วยเดิมในมือผู้บริโภค
ไลน์นี่มันแทบจะต้องใช้เพราะว่ามันเป็นใช้ทำงานใช้คุยใช้ สื่อสารกับเพื่อนๆ มันก็จะมีฟังก์ชันที่ที่แต่ละคนน่าจะเลือกใช้แตกต่างกันไป อย่างแบบเด็กๆรุ่นใหม่เขาเขาอาจจะใช้ ไอ จี แต่ผมไม่ค่อยได้เล่น ไอ จี เพราะว่าแบบ มันไม่ได้มีฟังก์ชันที่ที่เป็นประโยชน์ต่อเราชัดเจน ผมว่ามันเป็นทั้งข้อดีและข้อเสีย แล้วผมรู้สึกว่าการที่แอปมันไม่จำเป็นต้องทำได้หลายอย่าง มันอาจจะได้รับความนิยมมากกว่า เหมือนมันอย่าง TikTok อย่างเงี้ย TikTok นี่มันโอ้โหมันดังมากผมก็ยังเล่นไม่เป็น แต่ว่ามันมีฟังก์ชันบางอย่างที่ที่มันโดนใจคนยุคนี้ที่มันอาจจะใจร้อนต้องการอะไรที่มันสั้นๆ แต่แต่อย่างที่ TikTok มันก็มันก็แชทไม่ได้เหมือน ไลน์ มันก็ทำอะไรไม่ได้อีกเยอะแยะ แต่ว่ามันกลับได้รับความนิยมมากที่สุด ผมก็เลยเชื่อว่า คือผู้คนจะรู้ว่าจะใช้ฟังก์ชันไหนจากแอปอะไร
Windows Central เว็บไซต์ข่าวสารเชิงลึกทางเทคโนโลยีสารสนเทศเผยว่า ความสำเร็จของ Super App คือการได้มาซึ่งฐานผู้ใช้งานจำนวนมากที่มีการใช้งานอย่างต่อเนื่อง และสามารถสร้างมูลค่าให้กับธุรกิจทั้งการซื้อขายสินค้าหรือบริการต่างๆ ในแง่เทคนิคการพัฒนา Super App ดูเหมือนไม่ยากเพียงเพิ่มเติมฟีเจอร์ หากสิ่งที่ยากกว่าคือการหาพันธมิตรสร้างระบบนิเวศที่สอดคล้องการใช้ชีวิตประจำวันของผู้คนก้าวข้ามกับดักฟีเจอร์เพิ่มแต่ไม่เสริมประโยชน์ รวมถึงปัญหาความไม่เสถียร ข้อจำกัดด้านทรัพยากรมหาศาลทั้งเงินทุนและบุคลากรหัวกะทิ ที่สำคัญคือเงื่อนไขเรื่องการใช้ข้อมูลส่วนบุคคล ชุดาลิมกมลธรรม ThaiPBS รายงาน